วันนี้เราจะมาตัดใยเห็ดนะคะ ครบวันที่สามอ่าสามคืน วันที่สี่เข้าเข้าวันที่สี่เราจะมาตัดใยเห็ดนะคะ ทุกคน เราจะเปิดเห็ดก่อน เปิดผ้าก่อน เป็นใยยัง เป็นใยหรือยัง ดูก่อนเป็นใยหรือยัง อืม เป็นใยแล้วนะคุณลี คุณลี มันเป็นใยแล้ว ใยแล้วใยแล้ว เปิดให้ระดับ โอ้ยเรียบร้อยวันนี้ยังไม่ได้หุงข้าวนี่หว่า โอ้ยมันก็ของเรียบร้อยแล้ว ดีใจอะไรยังไงลืมหุงข้าว ดูก่อนนะว่าโอ้ยายขาวองโลกเลย โอ้ยายเยอะยายเยอะ โอ้ดูยายที่ยายเห็ดขาวเต็มเลย ทุกคนมาดูมาดูยายเห็ดของฉัน มาดูยายเห็ดของฉันขาวโลกเลย เราต้องเปิดให้มันเย็นสักสิบนาทีก่อนนะเราถึงจะราดน้ำ เราจะเปิดระบายอากาศออกซิเจนให้มันเย็นก่อนนะคะทุกคน ให้ ให้เห็ดมัน เย็นก่อน ร้อนระอุเลยไอร้อนอย่างแรงเลย โอ้ไอ ไอไอไอ ไอร้อน โอ้ยายขาวโลกเลยมาดูเลยยายตุ้ย มาดูมาดู ยายขาวมาดูเลย จะตัดใยเห็ดนะคะทุกคน อืม นี่นะคะทุกคนมาดูใยเห็ด ใยขาวเต็มเลย ดูใกล้ๆนะคะทุกคน นี่เห็ดมันจะออกใยขาวๆแบบนี้ อืม นี่ดูใย ใยของเขาจะเต็มเลยนะทุกคน โอ้โห ใยของเขาเต็มเลย ดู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 ใยของเขา ทุกคน เดี๋ยวเราจะเปิดไว้สักสิบนาทีแล้วเราจะตัดใยนะทุกคน เปิดไว้สักสิบนาทีก่อน เราก็จะมาทำการตัดใย โอ้ย เปิดออกสัก สิบนาทีก่อนนะทุกคน ปลูกในป่ากล้วย มันแคบสถานที่มันแคบนะคะมันก็เลยทำลำบาก นิดนึง ทุกคน โอ้กำลังจะออกดอกก็มีนะทุกคน มันจะออกดอกเร็วแท้ ยังไม่ได้ตัดใยเลยจะออกดอกแล้วทุกคน โอ้ ไม่ธรรมดานะเนี่ยทุกคน